เอามาเด้อพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้
กินข้าวก่อนไปหาธิดาลาวเด้อค่ะ
กินข้าวต้มเด้อพี่น้องเนี่ย กินข้าวต้มอยู่สกลนคร อยู่บ้าน ช่องพี่น้องไทอีสานกับ พี่น้องไทยลาว นี่เรากำลังกินข้าวต้ม ก่อนสิออกเดินทาง ไปหา น้องธิดาลาวอยู่
ธิดาลาวเด้อค่ะ
กำมะลาไสยเด้อครับอยู่บ้านแม่ฮันนี่ ไปหาพ่อดาวบันดอน นี่นะครับวันนี้กินข้าวต้มเมื่อวานก็ข้าวต้มกับน้องธิดาลาว วันนี้น้องธิดาลาวไปขึ้น เวทีที่ขอนแก่นเมื่อคืน แล้วก็กลับมานอนที่สารคาม แล้วก็จะ ไปศาลแม่ฮันนี่พรุ่งวันนี้ช่วงประมาณเที่ยง ไปหาพ่อดาวบันดอน วันนี้เราก็กินข้าวเตรียมออกเดินทางนะครับนี่พี่นกยูง
ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
พี่นกยูงก็จะไปเล่นกับน้องธิดาลาว ให้น้องธิดาลาวสอนร้องเพลงให้ใหม่ ให้ร้องให้มันถูกคีย์พอไม่ต้องเอาถึงเพราะ ส่วนน้องนโมกำลังไปแต่งตัวหล่ออยู่ นี่คือน้องนโม สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับ
นี่น้องนโมก็จะไปไหนวันนี้
ไปหาธิดาลาวครับ
อ๋อไปทำอะไรอ่ะ
ไปไหว้ศาลแม่
ฮันนี่
ฮันนี่ครับ
น้องนโมก็มากินข้าวก่อนครับ จะได้ออกเดินทาง
ครับ
นโมกินอะไรวันนี้
กินข้าวต้มกับไข่ลวกครับ
โอ้น่าอร่อยจังเลย ข้าวต้ม ไข่ลวกกับ หมูสามชั้นผัดตะไคร้ผัดเกลือนะครับไคร้ผัดเกลือกินกับข้าวต้ม พี่ยุงสงสัยจะต้องสองถ้วยมั้งพี่ยุง นโม หมดถ้วยปะเนาะอู้น้อยๆนี่ น้องนโมพี่นกยุง ไม่รู้จะกินหมดถ้วยไหมวันนี้ เมื่อวานได้ข่าวว่ากินกันสองรอบสามรอบเลยข้าวต้ม สงสัยจะอร่อย ใช่ไหมนโม ฟีฟ่ากับเดซี่ คิดถึงธิดาลาว ฟีฟ่าเดซี่เมื่อวาน
เมื่อวานมีธิดาลาวหลินน้ำเนาะ
เล่นกับธิดาเล่าหลายหมากับคิดฮอด มีหมูหยอกหมากันเลย พี่นกยูงคราวเดียวสิหมดถ้วยแล้ว ต้องใส่สิได้เบิ้ล พี่นกยูงใส่สิได้สองถ้วยจั่งสิเอาอยู่ แต่นะโมนี่จักถ้วยเดียวจักสิหมดบ่หมดนะโมเนี่ย เดี๋ยวต้องขอตัวกินข้าวกันเด้อครับบัดนี้ ข้าวแล้วสิได้ออกเดินทาง